สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ไม่ใช่รายการอะไรค่ะ แต่ว่าวันนี้จะมาพูดเรื่อง Moleculogy ซึ่งหลายๆ คนอยากได้คลิปยาวๆ แบบนี้ของทุกๆ Product มากๆ เลย จริงๆ มันแอบมีสาเหตุค่ะ ที่อุ่นไม่ได้ทำคลิปแต่ละคลิป แล้วก็มานั่งพูดถึงแบรนด์แบบประมาณ 3 ปี 4 ปีที่แล้วมั้งนะ ตอนนี้ไม่ได้ตัดผมเลยอะซึ่งจริงๆ สาเหตุก็คืออุ่นมีเคยพูดไปใช่ไหมคะ ถ้าใครเคยดูคลิป TikTok คลิปนี้
มีอย่างหนึ่งที่ไม่เคยเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก็คือบันไทม์เนี่ยเวลาจะออกสินค้าอะไรมันจะมีกฎเหล็กอยู่ 3 ข้อ มันจะมีอยู่ข้อหนึ่งก็คือ flawless claim ค่ะ เป็นข้อที่สำคัญมากๆโดยเฉพาะเวลาออกสินค้ากลุ่มแบบ Moleculogy พวกสกินแคร์อาหารเสริมค่ะคำว่า flawless claim แปลตรงตัวก็คือจะเคลมอะไรให้ลูกค้าฟังเนี่ยต้องไม่มีจุดด่างพร้อยค่ะ หมายความว่าถ้าเราบอกว่ามันกันแดดได้เท่านี้ SPF ก็ต้องสามารถตรวจได้ทุกระบบ ไม่ว่าจะเป็น in vivo in vitro มันก็จะต้องออกมาแบบนั้นแบบที่บอกลูกค้า หรือถ้าเราบอกกับลูกค้าว่าเราใส่สารกันแดดที่มีคุณภาพสูง ก็ต้องมีเอกสารแล้วก็งานวิจัยยืนยันนะคะ ว่าเป็นสารกันแดดที่คุณภาพดีขึ้น
ก็จะเห็นว่าหนึ่งในฟีเจอร์เนาะของ Moleculogy ที่อุ่นยึดมั่นมาก ๆ เลยก็คือคำว่า flawless claim ค่ะ คืออุ่นพูดอะไรออกไปก็อยากจะให้มันมีหลักมีฐาน หรือถ้าวันนี้อุ่นมานั่งพูดว่ามันเป็นสินค้าที่มีลูกค้ารีวิวเยอะ หรือว่ามีลูกค้าให้การตอบรับเยอะ มีลูกค้าเก่ากลับมาซื้อเยอะ ก็อยากให้มันถึงจุดที่มีตัวเลขที่ลูกค้าเห็นได้โดยที่ไม่ใช่สิ่งที่เรา push ไปหาทุกคนเองเนาะปะในตะกร้ารวมทั้งหมด ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นใน TikTok มันก็จะมีจำนวนหนึ่งแล้วก็ใน Shopee อีกใน Lazada อีกแล้วก็ในช่องทางแพลตฟอร์มทุกๆอย่างที่ขายโดยที่เราไม่เคยขายสินค้า Moleculogy ในช่องทางออฟไลน์เลยนะคะ รวมๆกันตอนนี้เราขายไปได้ประมาณ 3 ล้านออเดอร์แล้วค่ะ ซึ่งนั่นคือสาเหตุที่รู้สึกว่ามันเป็นจำนวนที่มากพอที่จะมาบอกทุกคนได้ว่ามันเป็นสินค้าที่มีลูกค้าเก่ารักมันมากๆจริง ๆ แล้วก็มันทำมาโดยที่หนึ่งเลยก็คือไม่มีโฆษณาใหญ่ ไม่มีเซเลบริตี้ใหญ่ ๆ ที่คอย endorse หรือว่าสนับสนุน ซึ่งจริงๆ มันไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ แต่แค่อาจจะไม่ใช่ core value ของที่เราทำอยู่ปัจจุบัน แล้วก็ไม่ได้มีการจ่ายเงินเพื่อที่จะได้คอนเทนต์อะไรแบบบ่มๆมาติด ad หนักๆ แบบที่ทุกคนก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วว่า น้อยมากจริง ๆ ที่จะได้เห็น sponsored Moleculogy content เนาะวันนี้ก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังก่อนในคลิปแรกนี้นะคะ คือเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละ product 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 แบบลงลึกแยกเป็นคลิปให้เลย ใครอยากซื้ออะไรก็จะได้ไปในตัวของมันนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้ก่อนจะมาอธิบายให้ฟังก่อนว่า Moleculogy เนี่ยทำขึ้นมาทำไม แตกต่างยังไง ตั้งอยู่ยังไง แล้วก็มีความเชื่อยังไง เพราะอุ่นเชื่อว่าโรงงานสกินแคร์ต่างๆ สามารถผลิตของดีออกมาได้หมดเลยทุกคน คือเราสามารถไปโรงงานสกินแคร์เราบอกได้เลยว่าเราอยากได้แพงขนาดไหนดีขนาดไหน เราสามารถไปหานักวิทยาศาสตร์เก่งๆ เลือก ingredient ที่แพงที่สุด หรือว่ามันคือในตลาดมันมี variety เยอะมากๆ แล้วก็มีข้อมูลเยอะมากๆ ที่อุ่นเชื่อว่าอะไรก็ตามที่มาจาก research มันเป็น benchmark ของการตัดสินใจในการเลือกสิ่งที่ปลอดภัยมาให้ลูกค้าอยู่แล้วใช่ปะคะ แต่ว่าสุดท้ายสารสกัดที่ใส่ลงไป แล้วก็ปริมาณ แล้วก็การควบคุมคุณภาพอ่ะ มันเป็นหน้าที่ของแบรนด์ที่จะเลือกว่า เฮ้ย อันเนี้ยต้นทุนสูงขึ้นมาเยอะเลย จะใส่ไปไหม จะใส่ในราคาเดิมไหม หรือว่าจะเพิ่มราคาคือ product หนึ่ง product มันไม่ใช่แค่โรงงาน งานวิจัย นักวิทย์ หรือว่าผู้ประกอบการอย่างเดียว หรือว่าทีมงานอย่างเดียว แต่มันคือองค์ประกอบทั้งหมดที่รวบมาด้วยกันแล้วอุ่นให้ความสำคัญกับการทำแบรนด์มากๆเพราะอุ่นเชื่อว่าแบรนด์เป็นคนตัดสินใจว่าสิ่งไหนที่จะเหมาะกับลูกค้า แล้วยิ่งเราไม่ได้เลือกที่จะใช้แบบอีเวนต์ใหญ่ๆ ในการเปิดตัวสินค้า หรือว่าการลงไปในสื่อใหญ่ ๆ หรือว่าการไปลงในแพลตฟอร์มออฟไลน์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ยิ่งจำเป็นที่จะต้องโฟกัสที่สินค้ามาก ๆ เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าซื้อปุ๊บแล้วกลับมาใช้ ซื้อปุ๊บแล้วกลับมาซื้ออีกนะคะ ตอนนี้เรา coin สโลแกนขึ้นมาใหม่ที่อุ่นมองว่ามันน่าจะเหมาะสมกับในยุคนี้มากกว่าในตอนต้นที่เราเรียกมันว่า we formulate you shine ซึ่งอุ่นมองว่ามันกว้างไปใน scope ของการทำงานของ Moleculogy ค่ะ ตอนนี้ก็เลยใช้คำว่า tiny molecules mighty results ก็คือเราทำงานกันในระดับเล็กๆกับทุกคน ทีมไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าละเอียดมาก แล้วก็เห็นผลแบบชัดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มขนตา lip mask soft cream หรืออะไรก็ตามที่ทุกคนได้ลองใช้ก็น่าจะสัมผัสได้ถึงมันแล้วนะคะ ว่าทำไมมันถึงเป็น mighty result จริงๆ แล้วก็เป็น tiny molecule จริงๆ เพราะถ้าเราไม่เข้าใจในปัญหาระดับโมเลกุล เราก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ ถ้าเกิดว่าให้อุ่นพูดกับทุกคนว่าคำว่า Moleculogy สำหรับอุ่นมันแตกต่างยังไงอุ่นรู้สึกว่า Moleculogy มันเป็นสกินแคร์ที่ slow มาก คือหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแค่คำว่า fast fashion slow fashion ใช่ปะคะ แต่ในมุมของโลกสกินแคร์มันก็มีเช่นเดียวกันก็คือเป็นแบบว่าโลกที่มีสินค้าใหม่ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย ประมาณ 5 ปีอะที่ทำ Moleculogy มานะคะ ทั้งหมดที่เนี่ยทุกคนเห็นอะนี่คือทั้งหมดแล้วที่เราทำออกมาเป็นสินค้าแบบยืนตัว แล้วก็อยู่แบบเนี้ย ซึ่งมันถือว่าน้อยมากลองเทียบปีหนึ่งมี 365 วัน ปีหนึ่งมี 12 เดือนอะนี่คือสินค้าทั้งหมดที่ Moleculogy ยังยืนและทำต่อ ซึ่งถ้าออกมาแล้วอะมันจะหายไปน้อยมาก ถ้ามันหายไป แปลว่ามันกำลังไปทำให้ดีขึ้น แล้วถ้ามันยังอยู่ แปลว่าไม่มีอะไรที่อูรู้สึกว่ามันทดแทนสิ่งนี้ได้ในตลาดนะคะ พอมันเป็นแบรนด์ที่ slow เนี่ย คนก็จะบอกว่า เออ ก็ทำงานช้าหรอ หรือว่ามันมีงบน้อยหรือเปล่า หรืออะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าในมุมของการทำแบรนด์ของทั้งโอแล้วก็พี่แพ็คแล้วก็ทีมงานด้วยอะการที่จะทำแบรนด์ให้ slow อะมันเป็นทางเลือกของเรา เราเลือกที่จะใจเย็นกับมันมากๆ ซึ่งวันนี้ในโต๊ะเนี้ยอุ่นมีทีม RD อยู่ แล้วทีม RD ก็จะรู้ดีว่าเวลาส่งของมาให้ test หรือว่าเวลาเรา test กันในกลุ่ม test เนี่ยไม่ได้อยู่ที่อุ่นคนเดียวอยู่แล้ว เราก็จะมีกลุ่ม test ถูกไหมแล้วก็จะมีกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ มีข้อมูลที่คอย approve กัน มีโรงงาน มีโรงที่ทำสารสกัดที่คอยคุยกันเสมอเวลาตั้งต้นสูตร สูตรที่เขียนมาใน paper ทุกคน เราสามารถคัดได้เลยว่าอ่ะจะทำยังไงให้มันแพ้ยากที่สุดตัดอะไรออกบ้างเพิ่มอะไรเข้าไปบ้าง แต่ moment ที่เรามองว่ายากกันจริงๆในทีมอะคือตอน test ให้มันจบไปจนถึงกระบวนการลงมาใน packaging นี้แล้วก็ยังให้มันอยู่ต่อไปใน packaging นี้อะมันมีสินค้าใน pipeline หลายอย่างมากๆที่สูตรเสร็จไปนานมากๆแล้ว แต่ test compatibility กับ packaging ไม่เสร็จสักทีใช่ไหมเช่นแบบยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นลิปกันแดดอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ packaging แรกเนี่ยออกมาเป็น prototype แล้วด้วย พิมพ์ออกมาในหลอดเสร็จแล้วด้วย แต่ใช้ไปประมาณสักเดือน 2 เดือน เริ่มเห็นว่ามันมี leak แบบคอมันไม่คือมันมี detail พวกเนี้ยที่เราต้องตัดสินใจกันว่าเราจะซื้อเวลาตรงเนี้ยเราจะเอาเงินไปลงทุนกับหลายคนเข้าใจว่ารอก็คือรอแต่ว่าทุกเวลาที่เราตัดสินใจรอ มันคือเงินลงทุนที่เราก็คือต้องโฮไว้ก่อนเนาะใช่ไหมคะแต่ว่าพอทำแบรนด์มานานมากพอเราจะเรียนรู้เองว่ายิ่งรอนานสำหรับเราอะเรารู้สึกว่าเราถนัดมันมากกว่า เราไม่ถนัดทำแบรนด์ที่เฮ้ยกระแสสิ่งนี้มากระแสสิ่งนี้มาปุ๊บก็ทำแล้วก็ออกไปเหมือนตอนนั้นนะอุนจำได้เลยว่าแบบกระแสสารสกัดนี้กระแส product นี้มันมาเร็วมากๆเลยอะค่ะ แต่ว่าก็ไม่จับไม่ทำเพราะว่าเราอยากทำนะ พอ moment ที่แตะขาลงไปปุ๊บอะเราทำไม่เคยทันคนอื่นเลย เพราะว่ากว่าจะส่ง lab test กว่าจะส่ง group test กว่าจะรอดูผลกว่าจะดูงานวิจัย มันไม่ทันก็เลยไม่เลือกที่จะเป็นแบรนด์ที่ไปตามกระแสแล้วก็โฟกัสที่การแก้ปัญหาให้ลูกค้าจริง ๆ หมายความว่าคำว่าแก้ปัญหาทุกคนก็จะรู้สึกว่าทุกแบรนด์ก็แก้ปัญหาหมดใช่ใช่ทุกแบรนด์แก้ปัญหาหมดจริงๆ แต่ว่าอุ่นพยายามจะแก้ปัญหาที่มันแบบเป็นมุมที่อาจจะมองว่าสำคัญมากๆ แล้วยังไม่ค่อยได้มีใครพูดถึงในมุมกว้าง เช่น อย่าง soft cream อย่างเงี้ยแน่นอนมันเป็น brightening cream มันเป็น brightening serum ใช่ปะแต่ว่าขั้นตอนการใช้งานของมันอะสำหรับอุ่นมองว่าเวลาเราตากแดดปุ๊บอะเราอยากกลับบ้านมาเรารู้สึกดีเลย แต่ว่าปกติแล้วอะสมมติเราลดเมลานินบนชั้นผิวอย่างเงี้ยมันก็จะลดใช่ไหมแต่ว่าตัว soft cream มันมีอะไรบางอย่างที่ช่วยเรื่องการ communicate ให้สมมติไปตากแดดมาเมลานินมันจะขึ้นมาบนชั้นผิว มันช่วยให้มันไม่ขึ้นมาเยอะเท่าเดิมได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันเป็น behavior study ที่เรารู้จักกับลูกค้ามานานมากๆ แล้วเราอยู่กับลูกค้ามานานมากพอจนเราเข้าใจถึงกึ๋นของปัญหาว่าปัญหาเนี้ยมันต้องใช้คนที่เข้าใจในมุมการใช้งานด้วยจริง ๆ มันถึงจะแก้ปัญหาได้ แล้วอุ่นมองว่านั่นคือสาเหตุที่ทำให้แบรนด์ยังอยู่มาได้จนถึงทุกวันเนี้ยมันไม่ใช่ว่าแบบเราทำของดี แต่ว่าเราทำของที่แก้ปัญหาในมุมที่แบบเขาอาจจะไม่เคยเจอวิธีการแก้ปัญหานี้ นั่นคือสาเหตุที่ Moleculogy ออกอะไรออกมาทุกคนก็รอนะคะ ซึ่งขอบคุณมากจริงๆอ่ะเหมือน Hair Heat อย่างเงี้ยหลายคนเข้าใจว่าทำมาให้ผมนุ่มหรือเปล่าแต่อุ่นมองว่าอุ่นทำตัวนี้ออกมาเพราะอุ่นใช้ครีมนวดไม่ได้อุ่นใช้ครีมนวดแล้วเป็นสิวอุดตันที่หลังอะไรแบบเนี้ยก็หลาย ๆ คนที่มีปัญหาเดียวกัน อาจจะไม่ใช่กลุ่มใหญ่มากบอกเลยว่า Moleculogy ไม่ได้มีความต้องการที่จะเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งยอดขายเยอะที่สุดในประเทศในโลกเลยไม่เลยค่ะ รู้สึกว่าไม่จำเป็น เราไม่ได้ตั้งอยู่ด้วย goal ของธุรกิจเป็นหลักมานานแล้ว goal ของธุรกิจเนี่ยมีไว้เพื่อให้มันอยู่รอด การตั้งราคาต่างๆ ก็เพื่อทำให้ธุรกิจอยู่รอดใช่ไหมคะแต่ว่า goal ในการคลอดสินค้าใหม่ๆออกมา เรื่องธุรกิจเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องคิดถึง เพราะว่าเหล่านี้มันเลี้ยงบริษัทของมันก็วนไปวนมาได้ค่ะ แต่ถ้าจะทำอะไรออกมาอีกอะก็อยากให้มันเป็นสินค้าที่ไม่ใช่แค่เลี้ยงบริษัทให้อยู่ได้ แต่ว่ามันแก้ปัญหาลูกค้าได้จริงๆ แล้วมันทำให้แบรนด์แบบยังคงเป็น Moleculogy อยู่แบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปประมาณสัก 6 ปีที่แล้วก่อนทำ Moleculogy เรามี Diamond Grains ทุกคนรู้กันอยู่ใช่ไหมคะ ตอนทำ Diamond Grains เนี่ยมันเคยมีความพยายามของอุ่นกับพี่แพ็คที่ตอนนั้นคือด้วยความที่ยอดขายมันก็สามารถที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ใช่ปะแต่ว่าตอนนั้นก็คือโอเค ปรับโครงสร้างการเงินปรับระบบทั้งหมดให้เข้าได้แล้วพร้อมที่จะเข้าแล้ว แต่moment ที่ใกล้มากๆแล้วที่จะเข้าอ่ะจำได้ว่ามีคืนหนึ่งอุ่นคุยกับพี่แพ็คว่าเรา เข้าตลาดหลักทรัพย์กันไปทำไมนะแล้วพี่แพทก็พูดว่าก็ถ้าเข้าไปก็จะได้เงินเข้ามาหมุนในองค์กรเยอะมากๆใช้เงินได้เยอะขึ้นลงทุนกับนู่นนี่นั่นได้เลยอะไรเงี้ยแล้วอุ่นก็ถามว่าแล้วถ้าอุ่นช้าลงล่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะก่อนหน้าที่จะคุยเรื่องเนี้ยมันก็ไม่เห็นจะมีอันไหนที่อุ่นรีบสักอันนึงอะไรเงี้ยค่ะพี่แพทก็บอกว่าจริงๆถ้าไม่รีบหรือว่าถ้าไม่ได้แบบโฟกัสอยากจะโตเร็วๆอยากจะมีสินค้าเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็หมุนเงินในองค์กรของเราเองได้แล้วก็ค่อยๆออกมาทีละตัวทีละตัวแล้วก็จริงๆ ecosystem ในบริษัทเรามันก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องเอาเงินข้างนอกเข้ามาหรอกแต่แค่แบบพอเงินเยอะๆมันก็ได้ทำอะไรเยอะมากเลยค่ะตั้งแต่วันนั้นแหละก็เลยตัดสินใจว่าถ้าจะทำแบรนด์อะไรหรือทำ product อะไรออกมาอีกไม่อยากใช้เงินเป็นตัวตั้งในการทำสินค้าเพราะว่ารู้ดีว่า Brunch Time ไม่ได้อยู่ได้เพราะว่ามีเงินเยอะค่ะเราอยู่ได้แล้วเราก็โตมามันตลกตรงที่พอ lower business goal แบบเอา business goal ลดลงมาใช่ป่ะถ้าเป็นบริษัทอื่นมันก็จะลำบากมากขึ้นเพราะเงินต้นทุนมันจะน้อยแต่มันเป็นเหมือนกับพอลด business goal อูนอะได้ shine มากขึ้นเพราะว่าอูนเป็นคนไม่ชอบเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ค่ะมันทำให้อูนแล้วก็ทีมโดยเฉพาะทีม marketing ที่ไม่ว่าใครจะมาจากไหนเขาอาจจะเคยต้องโฟกัสยอดขายให้มันพุ่งเท่านู้นเท่านี้เขากลับมาโฟกัสเนื้อแท้ของการทำงานมากขึ้นกลับมาเข้าใจลูกค้าแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้ลูกค้าแล้วสุดท้ายมันย้อนกลับมาเป็นยอดเองทุกคนคือแน่นอนว่ามันก็จะเหนื่อยหน่อยในช่วงต้นเหมือนที่อุ่นหายไป 3-4 ปีที่ไม่ได้มาทำคลิปอะไรมากมายก็เหตุผลหนึ่งด้วยค่ะคือเราก็ต้องวิ่งออกไปพิสูจน์ตัวเองประมาณนึงว่าแล้วสุดท้ายสิ่งที่เราตั้งใจทำอ่ะมันไปเจอลูกค้าได้จริงๆไหมแล้ววันนี้มันก็พิสูจน์ได้ระดับหนึ่งนะคะอาจจะไม่ได้สำเร็จเพราะอุ่นเชื่อว่าความสำเร็จมันไม่มีอยู่จริงพรุ่งนี้มันอาจจะต้องปรับเปลี่ยนก็ได้แต่ในวันนี้ก็หลายๆท่านก็ได้เห็นผลลัพธ์ของมันแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะที่ต้องทำคลิปนี้แยกออกมาในฐานะแบรนด์ด้วยก็เพราะว่าอุ่นมองว่าถ้าทุกคนจะเข้ามานั่งฟังเป็นหลายนาทีเป็นชั่วโมงในการนั่งฟังสินค้าแต่ละตัวอะไรเงี้ยก็อยากให้รู้ก่อนว่าทีมที่ทำมันเนี่ยตั้งใจแบบไหนที่จะทำมันออกไปให้ทุกคนนะคะอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้ก็คือตอนนี้ Moleculogy มีเงินมากพอแล้วก็จริงๆก็ณจุดที่เอาเงินจาก Diamond Grains มาลง Moleculogy เนี่ยก็มีเงินตั้งแต่วันนั้นแล้วที่จะมาลงกับสินค้างานวิจัย Product แล้วก็ระยะเวลารอคอยแล้วก็สารสกัดเรามีเงินเยอะในการทำส่วนนั้นจริงๆค่ะ <laughs> ไม่ได้บอกว่ารวยนะคะแต่ว่าในฐานะที่เป็นแบรนด์ที่ไม่ได้ใหญ่มากอุ่นมั่นใจว่าบริษัทเรามี budget ที่จะทำตรงนี้ค่ะแล้วก็เรามี budget ที่จะดูแลลูกค้าในระดับหนึ่งเลยค่ะอ่ะแน่นอนว่าสินค้าเราพูดออกมาแบบนี้ทุกคนก็จะมองว่าฉันใช้ปุ๊บฉันต้องชอบมันที่สุดในโลกแน่ๆเลยอุ่นมองว่าไม่มีสินค้าไหนในโลกนี้ที่ทุกคนจะชอบมันทุกคนค่ะ1ชิ้นเนี่ยทุกคนอาจจะชอบอันนี้อาจจะเฉยๆกับอันนี้ก็ได้หรือบางคนอาจจะชอบอันนี้มากๆเฉยๆกับอันนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบมันจริงๆอันเนี้ยไม่ได้ผิดที่ใครเลย DNA ของคนไม่เหมือนกันผิวของเรา DNA ของเราการใช้งานของเรา มันไม่เหมือนกับใครเลยค่ะ เซลล์ผิวของเราทุกคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเป็น personal preference ด้วย แต่แค่เบื้องต้นในมาตรฐานที่เราสามารถทำได้ เช่น การส่งผลแลบว่าถ้าเราพูดออกมาว่ามันคนแพ้ง่ายใช้ได้ ไม่ได้แปลว่าคุณที่แพ้ง่ายมากๆจะใช้ได้ทุกคน แต่ว่าตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์แล้วอ่ะ คนที่ผิวแพ้ง่ายควรที่จะใช้ได้นะคะ หรือว่าไหนที่คุณพูดว่าสิวอุดตันก็ใช้ได้ค่ะ มีความเสี่ยงน้อย นั่นก็แปลแบบว่าเราไปพิสูจน์มาแล้วจริงๆว่าผิวอุดตันง่ายก็สามารถใช้ได้แบบนี้นะคะ ให้เข้าใจ keyword ตรงกันก่อนว่าการใช้สกินแคร์มีความเสี่ยง แล้วอุ่นเชื่อว่าเราลดความเสี่ยงมาในระดับที่หลายๆคนน่าจะ happy แล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าแพ้ตัวไหนก็สามารถแจ้งกลับมาทางน้องแอดมินให้ตรวจสอบได้เลยนะคะ แล้วดูว่าอาการเป็นยังไง เป็นการแพ้เฉพาะบุคคลไหม เป็นความผิดพลาดของสินค้าไหม เพราะว่าถึงแม้เราจะทำสินค้ามาแบบระวังมากแค่ไหน แน่นอนว่ามันต้องมีเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดเหลืออยู่ในการทำงาน ซึ่งตัวนั้นเนี่ยอุ่นก็จะพยายามพัฒนาเรื่อยๆนะคะ ให้ไม่ใช่แค่อุ่นหรอกจริงๆตอนนี้ก็เป็นทีมแล้วนะคะ คือทั้งอุ่นแล้วก็ทีมแล้วก็บันทามเนี่ยก็จะพยายามทำให้ความผิดพลาดมันบางลงเรื่อยๆ แล้วก็การแก้ไขปัญหาเกิดขึ้นได้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ว่องไวที่สุด หลายคนงงว่าเวลาเจอปัญหาต้องติดต่อทางไหน ขึ้นมานี้เลยค่ะ Line @Moleculogy จะเป็นช่องทางที่เร็วที่สุดในการสอบถามปัญหานะคะ เพราะว่าบางทีถ้ามาหน้าไมค์แล้วถามว่าแบบอันนี้แพ้ทำยังไงดีคะ อุ่นก็จะส่งไปให้ส่งรูปไปหาน้องแอดมินหลังบ้านอยู่ดี เพราะว่ามันมีข้อมูลที่ต้องตรวจสอบแล้วก็ dig in ค่อนข้างเยอะกว่าที่จะสรุปออกมาได้ว่าปัญหานั้นคืออะไรนะคะ ยังไงก็ฝากแบรนด์ Moleculogy ด้วยนะคะ มีคำถามอะไรนะคะ ยังไม่ต้องซื้อตอนนี้ก็ได้ ทุกคนสามารถเข้าไปถามที่น้องแอดมินได้ก่อน ขอดูได้ทุกอย่าง ผลแลบเรื่องการแพ้ต่างๆ ผลแลบเรื่องเอกสารฮาลาลบางอย่างที่เราสามารถแคปให้ดูได้ เราสามารถส่งให้ดูได้ อันไหนที่มัน specific มากๆจริงๆที่มันเสี่ยงต่อการทำซ้ำ อุ่นอาจจะไม่สามารถส่งให้ตรงๆได้นะคะ แต่ว่าเราทำงานกับโรงงานที่มีมาตรฐาน ISO 22716 อยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นอาหารเสริมก็จะเป็น 22000 นะคะ มาตรฐานตัวนี้เป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างครอบคลุมในการตรวจสอบเอกสารต่างๆเนาะ คือบางคนอาจจะเข้าใจว่ารับของมาแล้วก็ส่งเลยไหม คือเรามีการ QC อยู่ทุกล็อตอยู่แล้ว ซึ่งถ้ารู้จักกันมาก่อนก็จะรู้ว่าขั้นตอนการตรวจสอบของเราก็ค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามสงสัยก็ทักมาใน LINE แอดเพิ่มเติมได้เลยน้องแอดมินยินดีให้บริการ แล้วก็น้องแอดมินจริงๆแล้วไม่ได้มีความรู้ที่ลึกไปกว่าระดับที่เรา training กันมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรที่มันนอกเหนือความรู้ของน้อง น้องจะ forward ต่อมาที่ทีม RD ตัวอุ่นเอง แล้วก็ทีมโรงงานสารสกัดต่างๆ ก็คือมันจะไปเป็นขั้นๆเรื่อยๆ เอาง่ายๆก็คือถามอะไรจะไปหามาให้ได้อะนึกออกปะถ้าเกิดว่ายังตอบไม่ได้ อาจจะใช้เวลาแต่จะไปหาคำตอบมาให้ได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าสินค้าทุกชิ้นที่ทุกคนซื้อไปอะค่ะ มันคือทุกอย่างของ Moleculogy ค่ะ เราไม่ได้มีพลังยิ่งใหญ่ ไม่ได้มีนักลงทุนใหญ่ๆ ไม่ได้มี เส้นสาย ไม่ได้มีอะไรที่มากกว่าความพยายามแล้วก็ความรู้ของทีมของเราอะนะคะ เพราะฉะนั้นคือถ้าไม่มีทุกคนแบรนด์ก็จะไม่สามารถมาถึงจุดนี้ที่อุ่นมานั่งทำคลิปในวันนี้ได้ แล้วก็มันคงไม่สามารถเติบโตต่อไปได้ ถ้าเกิดว่าไม่มี influence จากทุกคน ซึ่งสำหรับอุ่นอุ่นมองว่าทุกคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของเราอะคือทุกคนที่เปิดกล่องออกมาอาจจะลงคลิปหรือไม่ลงคลิป แต่ว่าถ้ามันใช้ดีแล้วไปบอกเพื่อนๆต่ออุ่นว่าเท่านี้ก็คือเป็นสิ่งที่ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่สนับสนุนกันมาตลอด เดี๋ยวเรามานั่งฟังข้อมูลของแต่ละสินค้ากันไล่ไปทีละตัวค่ะ หวังว่าเราจะสนิทกันมากขึ้น แล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนิทกับ Moleculogy มากขึ้นด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ